มื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อย งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าไปคลอดลูก ออกบ้านเลขที่ที่คลอดลูกใส่21เต็มๆแม่นคักแม่นแน่งวดนี้ฝันดีอีกแล้วฝันว่าสัตว์ใหญ่สัตว์นำโชคไปพันป้ายทะเบียนรถ จะเป็นทะเบียนรถตัวใดไปตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับมิเขียวครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางมิเขียวเนาะงวดว่าหันกะเพิ่นให้โชคเนาะฝันว่าคลอดลูกฝันว่าคลอดลูกน้องใดมักมีโชคน้องนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นทะเบียนบ้านเด้ตามที่สังเกตมาเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดว่าหันกะล่าสุดก็เป็นทะเบียนบ้านคือเก่าครับ
แม่น
อืม
ก็อยู่อยู่มือลูกก็มีอยู่มันแฮ่งเป็น อั่นเป็น 211เนาะ
อืม เออมันก็มีสองหนึ่งคือเก่าเนาะอืม
จ้า แต่ว่าก็ 21คือเก่า
อืมก็มีคนที่ความสามารถสูงนะครับเช่นแม่เยตุ๋ยเนาะก็
นั่นแหล้ว
เขียนตัวเดียวกันสองเที่ย
แม่ตุ้ย
เขียนตัวเดียวกับสองเที่ยวของเราอีดีเนาะ
เอ้อันเขียนอันเขียนผิดมันแม่นแล้วเด้งวดนั้นเด้อของปู่อันนั้นเด้
อืม อืม
ออกเลขลาวที่ว่าปู่อันเยอะนั่นน่ะ
อืมเขียนเขาขาก่อนยังมีตีก็ได้
นั่นแหล้ว
เขียน
สองสองหนึ่งให้สองรอบเลย
อืม
ก็คิดว่าแม่นอันเจ้าของเขียนถูกนี่อยู่ไสบุมันบ่เห็นแล้ว
ซำพ้อ อั่น FC ผู้หนึ่งเพิ่นว่า แม่เขียวน้อยว่า บ้านเลขที่ก็สองสองหนึ่งอยู่มือลูกก็สองสองหนึ่งได้ยินว่าจั่งซี้ล่ะนะ
เด้มาเบิ่งในนี่ว่าบ่เห็น
นั่นแหล้วเบิ่งเจ้าเลยเขียน
เออเขาเบิ่งอยู่อันเขียนไปมั้งเป็นอันเดียวกัน
มานะครับผมมาตามไหมเนาะ
สาธุเด้อมาอีกได้อีกแหน่เด้อ อั่นพญานาคก็เดะ
อืมฝันตามไหมเขาก็ถามอยู่เอิ้นอันงูนี่เราข้ามมาได้เลย
เอาค่ะวันที่ยี่สิบสี่เลย
ยูซีเนาะเขาก็เออเขาเป็นว่ายูซีอะไรยูซีตัวมือเรียกออกเขาเป็นว่า
แม่น แม่นตรงกับมื้อเลขออก
ก็คงเป็น ผมคิดว่าคงจะเป็นโชคหรือเปล่าโชคของมือนั้นว่าเจ้าสิถือเลขหรือเปล่า
จ้ะย้านแม่นอยู่
อืมก็ลองเอาเนาะ
แต่ว่า โชคน้อยโพดสามบาทหนึ่ง
ฟังเลยเปียเองนะ
ได้ยินว่าสามบาทบ่เสียดอกหน่อยปานนั้น
อืม อืม
นะ
มันเป็นนักกันสองซีซีตัวละร้อยไหม
มันเป็นนักบ้าน
แม่นก็
สามกลับพุ่นไหม
เลขที่
ก็ อั่น เบิ่งกันนะ อั่น เอาให้มันได้ อั่น
ตัวนี้เลยเจ้
ปลดหนี้เบิ่งกันนะว่าซั้นเอา
เน็กเลยบ้านเลย
สามกลับกลับละร้อยเลย
ผมบอกเลยบ้านเลยเจ้กูเลยได้ทำบ้านเอานะครับ เอาไหมเออถือว่าโชคเขาละงูมาหลอกกับใส่บ้าน จากหนีพอดปีหน้าสิ้นปีพุ่นละจังสิมีโชคก็คือโชคตลอดคิดว่า
เนาะนั่นล่ะภาวนาให้เป็นจั่งซั้นให้มีโชคใส่
นะ มันมันต้อนรับปีใหม่แล้วไหม
แม่นมันเข้าย่างสิต้อนรับปีใหม่อีหลีนั่น
ครับ เอาไม่เกี่ยวมือขึ้นฝันบ่
ฝันอยู่จ้ะ
แต่อธิษฐานยังบ่
อธิอธิษฐานนั่นล่ะว่า อั่น งูตัวที่มาลอกคราบนั่นคันเป็นสิมาให้โชคให้หยังก็มาให้เป็นโตโลด อั่น เห็นบ่มาออกมาลอกคราบในบ้านเลขที่เรือนซื้อบ้านเลขที่แล้วก็บ่ออก มาให้เป็นโตโลดเลยว่าจั่งซี้ก็เลยไปฝันว่าไปเฮ็ดเอาเลขอยู่อยู่เทิงทางด่วน ก็มีแม่ตุ๋ยกับลูกล่ะไปถ่ายทำเลยถามว่าหมอรวยไปไสเลยว่าหมอรวย อั่น ให้ข้อยเฮ็ดผู้เดียวว่าข้อยเก่งแล้วว่าซั้นบัดนี้ก็เลยเอาหม้อนึ่งไป ไปฮ้องเอาไปทำพิธีฮ้องเอาว่า แม่หม้อนึ่งเอ้ยข้าพเจ้าชื่อนั้นชื่อนี้มาขอโชคขอลาภขอเงินขอเลขเด้อว่าซั้นบัดนี้เลยมีผู้หญิงผู้หนึ่งขี่รถเก๋งกายมาเพิ่นเลยมาจอดเบิ่งเพิ่นว่าพากันเฮ็ดหยังกันน้อว่าซั้นเลยว่ากำลังขอเลขอยู่เพิ่นเลยว่าสิไปขอยากเฮ็ดหยังนี่มาอั่นมาเบิ่งอยู่ป้ายทะเบียนรถแม่นี่ว่าซั้นเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งเพิ่นจอดแล้วเลยมีงูตัวบักใหญ่ไปพันอยู่ป้ายทะเบียนรถเพิ่นป้ายทะเบียนรถเพิ่นเลยศูนย์สี่สี่เก้า
อยู่ป้ายทะเบียนเลยเป็นงูงูเกี่ยวเลย
งูเกี่ยวพันลุ่มอุ้มเลยพันพันคือจั่งเกี่ยวอยู่นำง่าขามง่าหยังล่ะปั้น
เออ
อยู่หน้าบังโคลนมันจั่งซั้นแหม
อืม
นำหน้าบังโคลนมันเกี่ยวยาวไปเลยก็เลยก็เลยมานั่งคิด ว่ารึ อั่น เราอธิษฐาน ตื่นยามมื้อเช้ามานั่นล่ะบัดนี้ก็เลยฝันต่ออยู่ดอก พอพอได้เลขแล้วก็เลยพากันมีคนมาร้องบอกว่า อั่นแม่ใหญ่น้อยตายแล้วว่าซั้นมาไป อั่น งานศพแม่ใหญ่น้อยว่าซั้นบัดนี้ อั่นน้ายากับหมู่แม่ตุ๋ยกับลูกชายก็เลยไปเดะบัดนี้เลยปล่อยถิ้มไว้ผู้เดียวเลยสูนคักสูนแหน่สูนว่าเพิ่นบ่ชวนไปนำหั้นนะก็เลยมีเด็กน้อยผู้หนึ่งว่าแม่แม่บ่ต้องสูนดอกมานี่หนูต้มยำปลาให้กินแล้วว่าซั้นมากินให้มันใจเย็นเย็นก่อนจั่งคิดว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดว่าซั้นก็เลยได้กินข้าวกินต้มปลานั่นล่ะ
เขาก็ต้มปลาไปยังไง
แม่น ปลานิล
ในฝันเป็นปลานิ่นบ่
ต้มยำปลานิล
อืม
นั่นล่ะ
น่าสนใจเด้เรื่องกินต้มยำ เออเพราะว่าอั่นบ่ต้องศูนย์เขาว่าบ่ต้องศูนย์ดอกไม่กินต้มปลาแล้วเด้
แม่นแม่น
ต้มปลานิ่นจะกินหลายบ่อิ่มบ่
ก็กินจนอิ่มพู้นล่ะเทิงอิ่มเทิงสูน
อืม
คือเก่าแต่ว่า อั่น ลูกว่าแม่บ่ต้องสูนดอกมานี่หนูต้มยำปลานิลให้กินแล้วนี่ว่าซั้นกินแล้วจั่งคิดอ่านอวยไปว่าสิไปจั่งใดเพราะว่ากระเป๋าเงินโทรศัพท์ก็ติดไปนำรถเบิดสิเมียก็เมียบ่ทันได้มันเลยว่าเดี๋ยวเราจั่ง
อืม
คิดใหม่มากินข้าวกับต้มปลาก่อนว่าซั้น
ครับวันนี้เฮาสิจับนี่คือส่ำนั้นบ่
แม่น
กินข้าวแล้วก็อิ่ม
กินข้าวแล้วก็อิ่ม
แล้วก็ตื่น
ก็ตื่นตั่วสูนก็เลยมาสอเพิ่น
เด้ไปหาสอบผัวอีกว่ามีอีหลีบ่เด้
แม่น สอว่าเป็น อั่น
มีเมียทั้งคนนี้เด้
แม่เอ้อ แม่เฒ่าเมียเก่าตายว่าซั้น โอ้
อ่ะจะได้เลยทั้งหมดนะ
ก็
เจ้า
ศูนย์สี่สี่กับสี่สี่เก้าหั้นแหล้ว
โอ้ยจะสามตัวเนาะ
จ้า
อืม
ส่วนมากอั่นมันสิ มันสิมักไปออกหน้า แต่ว่าบัดนี้ FC ซื้อแต่หลังแหม
อืมโอ้สมัยเลขส่วนนี้ออกข้างหน้า
แม่นเดะคือสองหนึ่งว่างหั้นแหมสอง
เออ เออมันก็บอกสองหนึ่งบอกหนึ่งหนึ่ง
เออ โอ๊ย อัน อัน อันแรก อันอยู่บ้านเลขที่ออกหลังอยู่เนาะ โอ๊ยมันสิออกล่าง
อืม
ตัวหน้ามันสิออกล่าง
อืมอืม
ส่วนมาก
สิตัดสามตัวให้
จ้าตัด
เห็นปะก็ตัดให้ศูนย์ซีซีนะครับแล้วก็ซีซีเก้ากลับหัวนำซีซีหก
จ้า
นะตามนี้อืมอันนี้จับคู่สองตัวเนาะศูนย์สี่ตัวซีซีสี่เก้าสี่หกมีสำนีเนาะ
จ้า
มีตัวใดเสริมบ่
กันบ่ศูนย์เก้าบ่
ศูนย์เก้าน้ำหยัง
นี่เด้ศูนย์เก้า
เออมันเหลือเนาะแหมไหลมาเบิดตัวนี้ <laughs> อ่ะศูนย์เก้าตัวหนึ่งเด้อนะครับ
เออศูนย์อยู่หน้าเก้าอยู่หลังพู้นน่ะ
อืมอืมเบิดทุกตัวแล้ว
แม่นเบิดเขาเจ้า
ว่าสิได้สี่เนาะแม่นมันยังได้หาเนาะแต่ว่าวันนี้แม่เขียวน้อยมักตัวใดซื้อไปร้อยซื้อไป
มัน มัก อั่น บ่ บ่ทันได้หลอยซื้อหัวก็ฝันเมื่อคืนนี่
อันมาคืนบ่ทันซื้อดอก
อืม
ก็แม่นอยู่หัวก็ฝันเมื่อคืนก็มักศูนย์
อืมศูนย์
ศูนย์คักศูนย์แหน่ก็มักศูนย์
สี่เดี๋ยว
จ้าศูนย์สี่
ตัวสี่สี่เก้าสี่หกเลยเนาะ
จ้า
เลขท้ายมันก็สี่
สี่เก้า
ไม่เบิ่นแน่มีเขียวมักเด้อเบิ่น
แม่นนั่นล่ะ
เอาบ่
สี่สี่มักคัก
เออเพิ่นมักเบิ่นได้ไหมเขียว
มันเข้ากับบ้านเลขที่เนาะ
เออวันที่ยังก็งูเข้าสองสี่สี่หมู่
สองสี่สี่
จ้า
สองสี่หมู่สามเนาะ
แม่นบ้านเลขที่ที่งูมาลอกคราบใส่สองสี่สี่
สี่เก้าวงบ่
วงโลด
อ่ะสงสารวันนี้เนาะ
วงสามตัว จ้า
อืมตามนี้เด้อนะครับ
สี่เก้าบ้านเลขที่ถ้ามันไป
เอากินเรียกบ้านน้ำทีหนึ่งให้พี่น้องถามอืมนะบ่หลายตัวหรอกเนาะ
จ้า
ฟังคลิปไปหน่อยเด้อพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็เรียกแต่ตัวเลขก็เรียกว่าเลขหลายตัวแต่ฟังดีมันก็สิบ่หลายดอกมันก็มีแค่0 4 4 9เนี่ย0 4 4 9เท่านี้เนาะ
จ้า
นะครับผู้ใดอยากตัดก็ตัดผู้ใดอยากตัดก็นะถ้าผู้ถามเรื่องงูนะว่า
อืม
เรื่องงูเข้าบ้านก็คือบ้านเลขที่2 4 4หมู่3 นะครับ ตามนี้เนาะก็ฟันมาเขียวหน่อยเด้อนะครับ
แม่นขอให้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภอีกแหน่เถิน
อืม ครับ
อั่น งูตัวที่ว่ามาลอกคราบ
ครับ ตัวแม่เขียวหน่อยคิดเองว่าอั่นงูที่มาหลอกข้ามหน้าบ้านนี่ในบ้านเลยนี่อาจจะเป็นภูมิพญานาคมาให้โชคหรือเปล่าเห็นบ่
จ้า คิดคิดออกไปเองเลยอธิษฐาน
ก็เลยอธิษฐานเนาะ อ่าให้จะมาให้โชคเรียกก็ได้ก็ให้เป็นตัวซะก็เลยมาฝันนะครับ ฝันว่าไปขอเลขอยู่หมอหนึ่งครับแม่ตุ้ยกับลูกชายอยู่สะพานลอยเนาะ
ทะ สะพานทางด่วน
สะพานทางด่วนเนาะ
จ้า
วันนี้เลยมีคนมาถามว่าเห็นหยังอยู่ว่าซั่นหรือว่าเพิ่นมาขอเลขหรือว่าเห็นหยังยากแถวซั่นดอกนี่เอาทะเบียนรถแม่นี่ว่าซั่นเลี้ยวไปเห็นงูเขียวป้ายทะเบียนรถเลย
แม่นจ้ะ
งูตัวใหญ่บ่งูเขียวงูหยัง
โอ้ย งูเหลือมตัวบักใหญ่
หางูเหลือมตัวใหญ่บ่
เออ ลายอำไพลายขาวดำแหล้ว
ป้ายขาวดำเลยเนาะ
จ้ะ
เห็นเป็นตัวเลขคือ0449เห็นบ่ทะเบียนรถเพิ่น
ป้ายทะเบียนรถเพิ่น
เออ
ป้ายขาวเดะบ่แม่นป้ายแดง
เออป้ายขาวเนาะ
จ้ะ ป้ายขาว
0449เด้อนะครับวันนี้ก็เลยต่อบ่หรือหรือตื่นจะไปฝันไหม
ต่อเลยบ่ได้ตื่น
ต่อเลยเนาะ
อื้อ
เออพอเห็นป้ายทะเบียนเราสามีก็เลยว่ามี อันแม่เฒ่าของเมียเก่านี่ตาย
แม่น
เมียน้อยก็เลยพากันไปที่ไม่เจ้าน้อยไว้ผู้เดียว
เลยถิ้มไว้ผู้เดียว
อืม ไม่ให้ไปน้ำหมู่
แม่น
ก็เลยมีเด็กน้อยมาส่วนนะครับ ว่าไปกินต้มปลาเป็นต้มปลานิ่นนะครับก็กินจนอิ่มนะครับจนเลยตื่น แต่ว่าสูนให้ผัวครับกับผัวปลาของเป็นงานไม่เฒ่าเนาะ
จ้ะ
ตื่นมามาหาสอบผัวอีกเสยอยู่
ฝัน
นะครับก็ถือว่าความฝันเนาะเออ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยฝันมาได้ไงมาหาเลี้ยงเฮาอยู่ว่ะ
ฝันไหม
อ่ะเออยากว่ะเออ
ฝันจั่งใดก็
นั่นแหล้ว
จะไป
อืม ฝัน
ฝันเห็นเขาเป็นจิกกะดีกันอยู่บนน้ำหัวตายกันเลย
สิบ่สูนคักติเนาะ
นี่สามฝันเรื่องเมียเก่าเด้อก็ยังเครียดเด้อ
นั่นแหล้ว
คนฝันแบบนี้ก็บ่อึดเดะ
อืม
จั่งใดจั่งว่าไปงานศพบัดนี้แหม อั่น แม่เฒ่าเมียเก่าบัดนี้แหม
เออที่ที่พ่อเขาเด้อ
นั่นแหล้ว ขนาดในความฝันยังถิ้มเราไว้บัดนี้แหม
อืมครับผมฝันเด้อเอ้ยนะอย่าได้ยินข่าวว่าตีกันย้อนฝันเด้อ
เฮียหัวเลย
เอาไอ้เขียวว่าแม่งคือตาเหลียวเดี๋ยวว่าเด้อว้ายเอ้ยจมแล้วเอ้ยฝันว่าพวกเราไปมีกิ๊กกันนะ
ตีกันญ้อนฝัน
เออก็เอาถือว่าฝันดีเนาะก็
ค่ะ ฝันดี
คงจะมีโชคใส่จากนี้ฮอดปีหน้าพุ่นละอืม
จ้า
พี่น้องก็ติดตามดีๆมีเขียวหน่อยเนาะดวงมันมาแล้วเออต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะเพราะว่าจะสิ้นปีแล้วเนาะดวงกำลังมานะครับ
จ้า ผู้อยากมาบ้านก็ให้มีเงินมาเนาะได้มีเงินมา
อืม ครับผู้ใดถ้าได้จ่ายค่าเกี่ยวข้าวก็ให้โชคให้มันในเงินใส่ค่าเกี่ยวข้าวเนาะ
จ้าได้เงินค่าเกี่ยวข้าว
มารวยคือกันล่ะท่านได้จ่ายเยอะ นะครับให้โชคให้มานนำ
นี่ล่ะให้เขาให้ได้สามตัวสามตัวก็ได้ค่าเกี่ยวข้าวเดะเนาะ
สามตัวแตกเด้อนะครับ
อืม จ้ะ
เลขเรียนง่ายเด้อเลขมีเขียวน้อยกว่านี้เนาะ
นั่นล่ะ
แต่ขอมันอยู่ในตัวเด้อง่ายตียากเนาะอืม
มีเบิ่นนำอะ
ค่ะขอให้อยู่ในตัวบ่ต้องไปได้ตีว่าไป
อืมแต่ผู้ใดตีเก่งก็อย่าลืมไปตีต้มปลาเด้อ
แม่นอยู่คืออยู่เดะ
ก็คิดก็คิดอยู่เดะแต่ว่า
ได้กินต้มปลาเนาะ
แต่ว่าคิดว่าจะเอาตัวใดใส่แต่คิดบ่ออกอืม
กินก็
แปดมีแปด
อืม
อืม
อืมเนาะแต่ว่าก็ขออยู่ในตัวเลขนี่แหละขอให้อยู่ในเลขเด้อนะ
กิกินก็เก้าติปลาตายก็ศูนย์ติ
อย่าไปไกลเด้อนะ ให้มันอยู่ในเลขนี่ล่ะเออ
แม่นอีหลีนั่นน่ะเออ
เออบ่อยากให้ไปดอกมันมันกินยากอืมขอ
เอ้ยศูนย์เก้าก็ยังตัดให้แล้วเนี่ย
อีหลีนั่นล่ะ
ขอมันอยู่ง่ายๆนี่ล่ะเนาะอืม
ให้ให้อยู่ในเลขอั่นที่เพิ่นเอิ้นไปเอาล่ะเนาะผู้หญิงเนาะ
อืม ที่ตัวนี่ล่ะอืม
ผู้หญิงผมบ๊อบเดะอวบอวบขาวขาว
ยาย ยายอ่านด้วยอะไรเถอะมันมันมันเปียงเนาะ
แม่นอยู่
อืม เทพบุตรเทวดาก็ได้ผู้รักษาก็ได้ให้ในเลขเป็นเลขมากให้มันอยู่ในเลขนี่ล่ะอย่าไปทางอื่นเถอะ
อุตส่าห์มาให้มาเกี่ยวมาพันไว้ล่ะเนาะ มาพันลุ่มอุ้มไว้พู้นเดะ
ครับผม
พันลุ่มอุ้มอ้อมไว้พู้นเดะ
เอา เอาเลยขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะนะครับก็สรุปว่าไม่เขียวน้อยนะครับ ฝันนะครับ ฝันว่าได้ไปขอเลขอยู่สะพานทางด่วนครับแม่ตุ้ยกับลูกชายนะครับน้องหมูนี่แหละเป็นผู้มา
ถ่ายทำ
มาถ่ายถ้ำนะครับ ว่าเก่งแล้วนะครับมาเลยปล่อยให้ไปผู้เดียวได้แล้วนะครับก็เลยมากับลูกเพิ่นนะครับ ไปถ่ายแม่เขียวน้อยถ่ายกันแล้วมีมีขี่รถเก๋งมาเนาะมาจอดถาม ว่าเฮ็ดหยังกันนะครับทำอะไรกันนะครับ ก็เลยบอกว่าขอเลขว่าพระเจ้าจะขอหยังเลขมันลำบากเอาทะเบียนรถข่อยเนี่ยนะครับเลี้ยวไปเป็นงูเกี่ยว งูเหลี่ยมใหญ่เนาะลายขาวดำเกี่ยวทะเบียนไว้นะครับ ทะเบียนรถ 0449 นะครับ เพิ่นก็เลย มีคนมาบอกว่าแม่เฒ่าของสามีเก่าของสามีเนาะเสียชีวิตให้ไปเบิ่งนายาครับเป็นตุ้ยกับลูกชายพาหนีเพิ่นนะครับ ไปนำรถเลยที่ไม่เขียวไว้ผู้เดียวเนาะเอ๊ะเขียวหน่อยก็สู้มาสั่นนะครับว่าสามีไปธุระเนาะไปงานศพบ่ให้ไปนํนะครับ
แม่น กระเป๋าอิหยังก็อยู่เทิงรถเบิดเนาะ
ของรถเบิดบัดนี้ก็เลยอั่นมีเด็กน้อยนะครับมาเอิ้นไปกินข้าวไปกินต้มปลาเนาะต้มปลานิ่นว่าซั่นกินจนอิ่มว่าซั่นแล้วก็เลยตื่นเนาะแต่ว่าสูดเดี๋ยวพอจน จนตอนตื่นมายังศูนย์ยังเลยถามผัวอีกเนาะเนาะก็ประมาณนี้แหละครับ ตีตัวเลขก็ศูนย์สี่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 เก้าสี่สี่หกตัดให้สี่ศูนย์สี่สี่สี่เก้าสี่หกศูนย์เก้านะครับในเลขที่ตัวทะเบียนรถนี่แหละเอาให้โชคให้มาในวันนี้สำหรับในทางของมีเขียวขอบคุณมีเขียวหลายเด้อนะครับให้ที่โชคมา
จ้าสา
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ธุให้มีโชค
สวัสดีค่ะ